เมนูยำหอยแครงสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ครับวันนี้ได้เมนูยำหอยแครงแซ่บๆมาฝากครับผมยำหอยแครงเนื้อหวานๆครับกับเครื่องยำแน่นๆเลยครับรับรองว่าสูตรนี้แซ่บแน่นอนครับว่าแล้วก็ไปจดสูตรกันเลยครับผมอันดับแรกครับเราจะมาดูเครื่องปรุงกันก่อนนะครับผม วันนี้เรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนครับ อันดับแรกครับมีพริกเผานะครับผม อันที่สองครับน้ำตาลทรายครับ แล้วก็มีผงนัวครับผม ตามด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็รสดีนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะมาทำความสะอาดหอยกันก่อนนะครับผมวันนี้ได้หอยแครงมาครับ1กิโลนะครับวันนี้ตัวอ้วนๆเลยครับผมสิ่งที่เตรียมมาก่อนนะครับก็คือน้ำเย็นนะครับเอาไว้ลวกเสร็จเอามานอกน้ำนะครับขั้นตอนต่อไปครับต้มน้ำเดือดนะครับเอาหอยลงไปเลยครับผมจับเวลานะครับเวลาที่ผมใช้นี่ประมาณ30วินะครับครบเวลาแล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะครับผมเอาไปนอกน้ำเย็นได้เลยครับนอกน้ำเย็นนี่ช่วยได้นะครับทำให้หอยไม่หดนะครับแล้วก็เนื้อเด้งๆครับและไม่สุกจนเกินไปนะครับจากความร้อนที่ยังตกค้างอยู่ในเปลือกหอยนะครับ เมื่อหอยเย็นตัวแล้วนะครับเราก็จะมาทำการแกะหอยกันเลยครับผม นี่ครับนี่สุกกำลังพอดีเลยนะครับผมประมาณ30วินี่ใครที่ชอบสุกกว่านี้ก็เพิ่มไป40วิหรือ50วิได้เลยนะครับหอยแครงที่ได้วันนี้ครับไซส์กำลังสวยเลยนะครับไม่ใหญ่หรือเล็กจนเกินไปนะครับเมื่อแกะเนื้อเสร็จนะครับเราก็พักไว้ก่อนนะครับผมเราจะไปหั่นตะไคร้กันต่อนะครับ ตะไคร้หั่นซอยบางๆเลยนะครับ ตามด้วยผักชีฝรั่งครับหั่นไปเลยครับ แล้วก็พริกจินดาแดงครับผมหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาครับมาซอยหัวหอมกันต่อเลยนะครับ แล้วก็มาหั่นมะนาวเตรียมพร้อมไว้นะครับแล้วแต่ความชอบเปรี้ยวนะครับผมหั่นไว้ประมาณ2ลูกครับ วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปยำกันเลยนะครับผม อันดับแรกครับใส่พริกเผาลงไปครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะครับผม แล้วก็น้ำปลาครับ1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำตาลครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ผงนัวครับใส่ตามใจชอบเลยนะครับผมนี่ครับแล้วก็รสดีนะครับใส่ประมาณ1ช้อนชาครับ ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับผมบีบไปเลยครับผมวันนี้ใช้ประมาณลูกครึ่งนะครับ ตามด้วยพริกแดงหั่นซอยครับผมใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วก็คนโคเลโคเลให้เข้ากันนะครับผม ให้น้ำตาลแล้วก็ผงนัวเข้ากันให้มันละลายเข้ากันครับเสร็จแล้วครับใส่เนื้อหอยแครงลงไปเลยนะครับ ตามด้วยหอมแดงครับแล้วก็กระเทียมครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็มีผักชีฝรั่งครับผมใส่ลงไปพร้อมกันเลยครับแล้วก็มีตะไคร้ครับ ทำการคนเครื่องปรุงทั้งหมดให้เข้ากันนะครับผมวันนี้ใส่เครื่องปรุงแน่นๆเลยนะครับผมสมุนไพรล้วนๆครับสีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับหอยแครงเนื้อหวานๆนะครับผมกับสมุนไพรแน่นๆเลยครับเสร็จแล้วก็ตักใส่จานครับพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับผมวันนี้กินคู่กับผักสลัดครับแล้วก็มีแตงกวาผมรับรองว่าเข้ากันเลยครับผมจะเป็นกับแกล้มก็ดีหรือกับข้าวก็ได้นะครับผมแต่ส่วนมากนี่จะเน้นเป็นกับแกล้มมากกว่านะครับเป็นอีกเมนูนึงครับที่ทำกินกันบ่อยๆนะครับผม รับรองว่าเพื่อนๆพี่ๆทำตามสูตรนี้แซ่บแน่นอนครับผม ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ดูจนจบคลิปครับ เมนูหน้าจะเป็นเมนูอะไรรอรับชมนะครับ เมนูนี้ก็แซ่บมาก